สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็จะขึ้น rank Grand 23,000นะครับ ที่ไม่ลงคลิปหลายวันทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าผมย้ายมาใหม่ที่เชียงใหม่มาอยู่กับน้านะ แล้วก็ที่เห็นว่าผมลงคลิปน้อยลง แล้วก็ไม่ค่อยทำ TikTok ทำลงเท่าไหร่เลย ก็เพราะว่าน้าชอบใช้นะครับ ไม่มีเวลาเล่นเลย พอผมจะเล่นจะเล่นนะ ใช้ไปกดน้ำตักน้ำ กรอกน้ำมาให้หน่อย ไปล้างจาน ตากผ้า แล้วก็ใช้ยกของเก็บขยะนู่นนี่นั่นเล็กน้อยเต็มไปหมด ผมเลยไม่ค่อยมีเวลานะครับแบบผมเลยคิดว่า ถ้าน้าเขาอยู่ห้องเราก็แบบไม่เล่นเกมแล้วกัน แล้วผมก็มีเวลาน้อยมากในการดันแต้มให้ทุกคนดู คือน้าเขาก็ชอบใช้นู่นใช้นี่แล้วต้องเอาลูกเขานอนทำอย่างอื่นเยอะแยะนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเลย เพราะฉะนั้นต้องขอโทษด้วยนะที่น้องๆบางคนที่รอดูคลิปพี่ แล้วพี่ก็ไม่ได้ลงให้ก็ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะ ถ้าอยากให้พี่มีเวลาจริงๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วถ้าพี่เปิดหารายได้จาก YouTube ได้เมื่อไหร่ พี่จะไปเช่าห้องอยู่คนเดียวนะ นะทุกคนอีกแค่ประมาณ 900 ชั่วโมง ช่วยๆกันหน่อยเถอะทุกคนนะ เราจะได้ย้ายออกไปด้วยกัน <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์กดแชร์หน่อย แต่มาในเกมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันใหม่ เดี๋ยวผมไปประกาศใน TikTok อีกทีหนึ่ง ผมปาดเข้าหัวไปแล้วนะตรงนู้น แล้วก็ผมก็วิ่งไล่ตามเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเราแบบเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะมันหลุดนะครับ ทุกคนอย่างนี้สวยนะครับ ลากหัวไม่ขึ้นเลยนะดูดินะ ยิงตัวก็ได้ครับทุกคน ลากหัวไม่ขึ้นก็อัดตัวโนนหนึ่งไปเลยตัดภาพมาตอนนี้นะครับ ทุกคนหลังจากนั้นเราได้มา1คิวแล้วตอนนี้มีตัวชุบกันอยู่ข้างหน้า เพื่อนเราก็ดาวไป1นะครับ เราก็ยิงสโคปไปเลยนะครับ มันตายเลยนะครับ ทุกคนไม่ดาวนะ แสดงว่าอะไรนะหมดไปแล้ว1ตีเราเคลียร์ไปแล้วนะครับ ทุกคนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเราก็แบบไปชุบเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนเราก็กำลังจะตายผมก็แบบ มันยิงนะครับไอตัวบ้านกลางนะครับผมวิ่งออกมาเว้นระยะห่างถ้ามันยิงผมได้ผมก็ พร้อมกระโดดสวนยิงหัวนะครับ ทุกคนไอเบอร์หนึ่งของเราก็ตายภายในไม่กี่วินะครับ ผมก็ว่าจะวิ่งไปชุบลงข้างล่างนะครับ ทุกคนเพราะว่าผมมีอยู่800ได้2คนนะ ถือว่าได้อยู่นะ แต่ว่าเพื่อนเราบอกว่ามันตึงนะครับ ผมก็เลยวิ่งมาชุบวงแทนนะตั้งไอ้วอลปิดก่อนเลยนะครับ ทุกคนผมเล่นเออหน่อยนะ เพราะว่าตาแรกของวันนะครับ แถมผมไม่ได้เล่นนานนะครับ ทุกคนอย่าว่ากันแล้วกันนะแล้วทีนี้นะครับผมก็เลยเช็คไปโคตรกดดันนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าลบตอนนี้ผมก็อัดคลิปอยู่ด้วยนะ ถ้าลบก็คือแบบชิปหายวายวอดนะครับ โอ้โหทำมาทั้งแบบตั้งนาน คือไร้ประโยชน์ แต่ว่าตอนนี้ผมได้ยินเสียงเท้านะครับ เพื่อนก็บอกว่ามีคนมาแล้วก็ปาดไปนะครับ คือผมก็ปาดไอ้ตี้ตึงนะครับ คือแบบตี้นี้คือแบบโอ้โหคู่คนรอดูท้ายคลิปแล้วกัน ผมชุบเขามาทั้งหมดนะครับ ทุกคนรอดูนะ เขาแบบ เขาไม่ชุบผมเลย ทุกคนคอยดู ผมยอมเสียสละชีวิตเพื่อชุบพวกเขามาแต่เขาไม่ชุบผมเลยนะ ไปดูนะทุกคนรอดูแล้วกัน ตัดมาตรงนี้นะครับ ผมได้ยินเสียงนะครับ ทุกคนผมก็ไอวอลไม่มีแล้วได้กระโดดปาดไปนะโอ้โหว้าวนะครับ ทุกคนเขามีโคโนแล้วก็วิ่งออกมากระโดดปาดผมตายแบบเลยครับ คือผมจริงอันนี้ผมยอมรับคือผมไม่ได้เล่นนานนะครับตัดมาช็อตนี้นะครับ ทุกคนหัวค้างคาวนะครับ บอกว่าจะเก็บไอ้ตี้นี้ให้หมดนะครับ เขาจะแบบจะฆ่าล้างไอ้ตี้นี้นั่นแหละ แล้วก็หัวขาวคนนี้นะครับ แกน30,000นะครับ ทุกคนผมแบบเชิญเขาไม่ใช่เขาเชิญผมมานะแล้วคอยดูนะครับ เขาเล่นกันนะครับ คือไม่ save แต้มไม่อะไรเลยนะ แบบไล่ยิงแบบโอ้โหไม่ save อะไรเลยขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้นะครับ ทุกคน ห้อยดาวไปหนึ่งนะครับ ทุกคนแล้วดูคนนี้นะครับ เขาปาดไอ้ตัวนี้นะยิงเขาเดินโล่งๆอย่างนี้พอเขาแบบปาดหัวทีก็แบบว่าเขาไก่นะครับ ไก่ปาดหัวได้นะ ผมก็ไม่รู้เขานะครับ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ คือผมขอบอกก่อนเลยว่า เมื่อก่อนผมก็เคยเป็นคนแบบหัวค้างคาวนะครับ คือแบบไม่ดูตัวเองไม่ดูตัวเองอ่ะแบบไปว่าเขานะครับ แล้วก็พอเขาตายปุ๊บนะครับ หัวค้างคาวเขาก็จะว่าเบอร์ไอหัวขาวเมื่อกี้เพื่อนหัวขาวเมื่อกี้ว่าแบบทำไมไม่ฟังทำไมไม่ออกนะครับทั้งที่เขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะ บางทีผมก็เป็นคนอย่างนั้นนะครับ ทุกคนแบบ คือมองเห็นตัวเองอ่ะว่าทำตัวนิสัยแย่ๆใส่คนอื่นเขาอ่ะ แล้วก็ ด่าคนอื่นเขา คือแบบผมยอมรับว่าผมเคยว่าคนอื่นว่าลูกแคนนะครับ จนเขาเลิกเล่นกับผม แต่ว่าตอนนี้ผมก็พยายามปรับตัวไม่ว่าใครนะครับ ถ้าใครเล่นดีผมก็ไม่เคยว่านะ แต่ว่าใครเล่นไม่ดีผมก็จะตักเตือนด้วยคำบ่นนิดหน่อยนะครับ ทุกคนก็ปกตินะใครไม่เป็นแรงสูงก็ไม่เข้าใจใครที่เป็นก็อาจจะเข้าใจและก็ไม่เข้าใจนะครับ ไปเอานอกเรื่องมาเยอะแล้วเข้าเกมต่อ แล้วตัดภาพมาตรงนี้นะครับ ทุกคนเขาก็มีเหรียญแล้วนะ คือผมยอมชุบเขา3คนนะครับ ทุกคนดูให้ดีนะ คือแบบ โอ้ คือผมตายคนแรกนะเว้ยแล้วผมก็แรงแกรน20,000จะ20,000กว่านะ แล้วก็ดูดิเขาไม่ชุบผมนะเว้ย ผมตายคนแรกดูดีเนี่ย ก็ถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเราก็ต้องยอมรับเรื่องแบบนี้เนาะทุกคนก็ แต่มันก็ควรแบบยุติธรรมให้แบบให้คนอื่นเขาชุบก่อนไหมแล้วไอ้หัวค้างคาวเนี่ยคือแบบอยู่แค่ master นะครับทุกคนเราอยู่ rank Grand 20,000ก่อนแต่ว่าไม่ได้เกิดนะครับโอ้ ท้อว่ะ เล่นอย่างคือแบบผมจะไม่ลงตี้นี้อีกนะ คือแบบไม่ตามคิวอ่ะ แล้วก็คนที่ลงมาเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ไก่ๆนะคือแบบ มันไม่ได้ผู้เล่นใหม่ที่จะต้องเลือกว่าคนนี้เก่งเอาไปแบกก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มาชุบอย่างนี้นะผมแบบไม่เล่นกับตี้นี้อีกเลยนะบอกเลย โอ้ทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไหม ถ้าเป็นผมตามคิวนะครับเพราะว่า ยังไงอ่ะเขาก็แต่ละคนในตี้เราก็ไม่มีไก่นะครับเราก็เอาตามคิวนะครับใครลงมาก็ได้เพราะว่าเล่นเป็นทุกคนอยู่แล้ว save แต้มได้ทุกคนอยู่เพราะว่าแต่ละคนก็อยู่
แล้วนะ
Master Grand กันทุกคนนะครับ แล้วฉากต่อไปนี้ทุกคนดูให้ดีนะครับทุกคนคือผมตายคนแรกนะครับแต่ว่า ได้เกิดคนสุดท้ายนะครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับบอกเลยว่าตี้นี้ผมจะไม่มาลงผมจะไม่มาเล่นด้วยอีกนะ ทำอย่างเงี้ย ไม่อยากจะพูด ทุกคนรอดูแล้วกันนะทุกคนรอดู ทุกคนรอดูแค่นั้นแหละทุกคนรอดู ทุกคนรอดูนะ
จริงด้วยนี่เหมือนอยู่นะ
เห็นไหมชุบไปนั้นก่อน
เหมือนเหมือน
แล้วก็ค่อยมาชุบผม แค่นั้น บางคนบอกว่าเอ้ยเขาก็ชุบแล้วนี่จะอะไรนักหนาอีกก็ ไม่อะไรนักหนาหรอกครับแค่ไม่พอใจอ่ะ ไม่พอใจแบบทั้งที่เราตายก่อนเรายอมเสียสละเสียชีวิตชุบพวกเขามาทั้ง3คนแต่เราแบบเรายอมเสียสละเพื่อพวกเขาแล้วเขาก็ไม่ชุบเราอ่ะ ชุบคนสุดท้ายอ่ะ ให้ทุกคนรู้สึกยังไงวะ แล้วก็ถ้าลบก็ผมก็น่าจะลบเยอะนะเว้ย เพราะไม่มีคิวไม่มี damage แล้วก็มันต้องมีระยะเวลาในการอยู่ในเกมให้นานๆด้วยอ่ะ แล้วก็ตัดมาช็อตนี้นะครับทุกคนผมก็กำลังจะวิ่งไปข้างหน้านะครับแล้วผมก็เจอแล้วก็ผมก็วิ่งถอยออกมาผมโดนสะกิดวิเดียวหัวแตกนะครับทุกคนโอ้โหแล้วก็เบอร์หนึ่งบอกว่าตายอีกแล้วเหรอ โอ้ มึงไม่เป็นผมเขาไม่เป็นผมเขาไม่รู้หรอกว่าผมโดนอะไรนะครับแบบผมพยายามถอยออกแล้วนะสวนก็ไม่ได้ด้วย แล้วเขาก็เนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็แบบอยู่แรงแกน18,000นะครับ ขึ้นมาได้ไงกูว่าอยากรู้เหมือนกันนะครับทุกคน ตายง่ายเกิน โอ้ ท้อว่ะทุกคนผมจะไม่มาเล่นกับตี้นี้อีกนะ ขึ้นมาได้ไงไม่รู้นะครับทุกคน หมดคำจะพูดนะครับไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ตามเวรตามกรรมนะครับผมก็เลือกมาเล่นตี้นี้ด้วยผมเองด้วยตัวผมเองนะครับโทษใครไม่ได้นะก่อนอื่นนะครับทุกคนผมขอให้ทุกคนแบบช่วยดูคลิปให้จบแล้วกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยได้ไหมครับฮัลโหล กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยครับผมจะได้เปิดหารายได้จาก YouTube ได้สักทีอีกแค่900ชั่วโมงอีกแค่800ชั่วโมงเองครับกดไลค์กดแชร์หน่อยครับโอ้โห ถ้าคนใน TikTok มาดูก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเถิดโอ้โห กดแชร์สักคนละแชร์2แชร์ได้แน่นอนนะ ก็ไม่รอดนะครับหัวค้างคาวผมคือหมดไฟหมดกำลังใจกับตี้นี้มากเลยนะเห็นแล้วแบบ เห็นตี้นี้เลยก็แบบหงุดหงิดแล้วก็อึดอัดใจมากเลยอะ เล่นคือแบบแรงแกนเขาเล่นกันอย่างนี้เหรออยากรู้ว่าถามจริง อ๋อที่สองครับไม่ได้ผมไม่ได้ยิงใครเลยนะ รอเกิดอย่างเดียวอะไม่ได้ยิงใครเล่นไม่ได้เลย โคตรหงุดหงิดอะบอกเลยเล่นอย่างเงี้ย บอกเลยจะไม่มาเล่นแบบตี้นี้อีกนะครับทุกคนกดออกเลยนะ แบบพอพักนะครับไม่ต้องเล่นแบบตี้นี้อีกนะแค่นั้นแหละจบพอ เลยแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนถือว่า เราก็ขึ้นแล้วนะครับ 13,000 ท้อว่ะ